แน่ จะซื้อเออแน่ดูพี่ขยับ พี่จะได้รางวัลหรือเปล่า หมดไม่หายจัง อ้าคิดออกแล้ว ไม่เสียแล้วแม่
อืม
เย้ ให้รางวัลหน่อย
ไปไหนอ่ะ แกะผมโอเคค่ะ
อย่าเพิ่งปิดคลิป
ก็ยังไม่ได้ปิด
หนูจะนอน หนูจะไปนอน
อะไร แกะผมก่อนจะไปนอนไหนมา
นอนนี่